เลย
ไงเฮ้ยแม่
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรของแกฟะ
อ่าเกรงใจบ้างเด้นี่มันกลางดึกนะ
เฮ้ยจังหวะนี้นะไอ้
เฮ้ยเจ้านั่นตกน้ำไปแล้วอ่ะ
ว่ายน้ำไม่ได้แท้ๆใครไปช่วยมันทีสิ
ทุกวี่ทุกวันเลยบ้าบินซะไม่มีนะเจ้านั่น
โอ้ร้อยครั้งได้แล้วมั้ง
น่าจะใช่อยู่นะ
เนี่ย เต็มที่เต็มที่
มามาดื่ม อะ ทางนู้นด้วยมา
อืมอ่ารู้ละรู้ละ ทำไมพวกแก ถึงเรียกเจ้านั่นว่าพ่อกันล่ะ
เย่เย่
เพราะคนคนนั้น เรียกพวกเราว่าลูกชายไงล่ะ พวกฉันน่ะเป็นพวกที่สังคมรังเกียจ เพราะงั้นถึงได้ดีใจถึงจะเป็นแค่คำพูด แต่ก็ดีใจมาก นี่แก อุตส่าห์รอดชีวิตมาได้แต่ยังคิดจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือไง ตัดสินใจสักทีเถอะ ตัวแกในตอนนี้เอาชีวิตพ่อไม่ได้หรอกนะ แกจะลงจากเรือแล้วค่อยมาแก้มือ หรือจะอยู่บนนี้ และแบกรับตราของหนวดขาวไว้ล่ะ